ตรงนี้ไม่มีอ่ะ
สำหรับคลิปนี้ครับผมจะมาทำการนะครับประกอบเครื่องให้ดูนะครับผมทุกท่านประกอบบาติดกับเครื่องนะครับเลื่อยยนต์นะครับผมซึ่ง ขนาดที่ผมใช้นะครับผมที่เขาแถมมาให้นะครับ เลื่อยยนต์ที่ใช้นั่นผมจะใช้บาสั้นเพราะว่าเนื่องจากที่การใช้งานของผมนะครับอาจจะ ได้ต้นนะครับผมจะไปตัดต้นยูคานะครับซึ่ง ใช้บาเล็กๆก็เพียงพอสำหรับการตัดแล้วนะครับผมเนื่องจาก ต้นเพิ่นบ่ใหญ่มากนักครับผมน้อยบายาวขนาดนี้ก็จะเกินความจำเป็นเพราะว่ารอบเพิ่นจะ ยาวเกินไปนะครับ คือตัวนี้จะเอาไว้ใช้กับไม้ที่เป็นท่อนขนาดใหญ่นะครับผม อันดับแรกครับผมเนาะเราก็จะมาประกอบตัวนี้ก่อนเด้อครับผมพี่น้องนี่ครับที่เขาแถมมาให้นะครับ นี่ครับอันดับแรกเราก็ใส่ ตัวนี้ก่อนเด้อครับผม ซึ่งผมมาทำรีวิวนี่เนื่องจาก ผมก็เป็นมือใหม่คือกันนะครับผมทุกท่านซึ่งตอนที่ผมทำช่วงแรกๆนั่นก็ ผมก็วิ่งไปหาถามคนที่ เขาตัดนะครับผมเกี่ยวกับเลื่อยยนต์อยู่แล้วนะครับผมเนาะ เป็นความรู้เนื่องจากบางทีนะครับ ผมเราอยู่ไกลคนที่เพิ่นใช้เลื่อยตัวนี้เป็นนะครับผมเนาะก็จะได้ เรียนรู้ไปกับคลิปนี้เลยนะครับผมหรือว่าบางท่านนะครับอาจจะเบิ่งในYouTube นะครับ แล้วก็ทำเป็นเลยนะครับผมเนาะ นะครับที่จริงท่านก็จะมีคู่มือบอกอยู่ครับแต่ว่าบางทีนะครับเราเป็นมือใหม่นะครับก็อาจจะขาดความมั่นใจนะครับผมทุกท่าน ก็เลยแบบต้องศึกษาไว้ก่อนนะครับผมเนาะอันนี้รู้ไว้ใช่ว่า ใส่บาแบกหามนะครับผมทุกท่าน ครับ นี่ครับพอเราใส่น็อตตรงนี้เสร็จนะครับผมเราก็เตรียมบานะครับผมทุกท่าน นี่ครับเราก็เตรียมบาไว้เพื่อประกอบนะครับผมเนาะ นี่ครับ นี่ครับใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับผมเนาะดันให้สุดเลยครับผมดันให้สุดก่อนเนาะอันดับแรกนะครับ แล้วก็ใส่โซ่เข้าไปนะครับผม ซึ่งตรงโซ่ตรงบริเวณนี้ครับผมมันก็จะมีร่องนะครับผมเนาะเราก็ต้องเอาลงให้ถูกล็อกไปนะครับผมเนาะซึ่งวิธีนี้ก็ ตรวจเช็ค ไว้ก่อนประกอบเนาะครับผมเนาะ มาชมตรงฝาครอบตรงนี้ครับผมเนาะตรงนี้จะเป็นที่ปรับของ การหย่อนของโซ่นะครับผมทุกท่าน จะตึงหรือจะหย่อนเราก็ปรับเอาตรงนี้นะครับเพื่อจะให้ตรงนี้ดัน นะครับ พอเราเอาใส่เข้าร่องไปแล้วครับผมเนาะเราก็ทำการประกอบน็อตเข้าไปนะครับผมทุกท่านซึ่ง น็อตตรงนี้นะครับ เราจะเพิ่งขันตึงนะครับซึ่งเราจะต้องปรับโซ่อีกทีนึงนะครับผมตรงนี้นะครับ ซึ่งบริเวณนี้จะเอาไว้ทา ตั้งโซ่นะครับผมทุกท่านนะครับนี่ครับส่วนโซ่นั่นครับผมเนาะ เราก็เช็คเบิ่งอย่าให้เป็นตึงหลายเด้อครับผมเนาะเอา ระยะที่เหมาะสมนะครับ นะครับ จังหวะโซ่ให้เพิ่นมีจังหวะครับผมเนาะเรา เอามือ ดันดูครับผมเนาะว่า เพิ่นฟรีได้รุ่นเพิ่นบ่ครับผม นี่ครับลองปรับใหม่ได้ครับผมเนาะ แบบ ลื่นดีบ่ครับผมเนาะถ้าลื่นดีก็แสดงว่าโอเคครับผม ครับทีนี้เราก็ทำการล็อกน็อตให้แน่นเลยนะครับผม นี่ครับก่อนที่เราจะทำการตัดไม้อื่นๆนั่นก็คือเราจะต้องมีน้ำมันนี่ครับผมซึ่งเป็นน้ำมันเครื่องหล่อเลี้ยงนะครับสำหรับเครื่องใหม่ผมอยากแนะนำแบบนี้ครับผมทุกท่านบางคนอาจจะยังถนอมเครื่องอยู่ครับผมน่าจะ ให้ซื้อแบบน้ำมันที่ยังใหม่ๆอยู่ครับผมเนาะอันนี้แกลลอนหนึ่งกับประมาณ สัก180หรือว่าแล้วแต่บางพื้นที่นะผมทุกท่านนี่ครับ มันจะมี เฉพาะนะครับเลื่อยยนต์โดยตรงเลยครับผมทุกท่านนี่ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้ำมันเชื้อเพลิงนั้นเราก็จะมีนะครับ ที่ตวงนะครับผมนี่เป็นแถมให้ครับผมเนาะแล้วก็ สำหรับน้ำมัน 2T นั่นครับผมหรือว่าน้ำมัน 2T นะครับ จะใช้ประมาณสัก1ฝานะครับต่อ1ลิตรนะครับผมทุกท่าน แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับถ้าใส่หลายเพิ่นก็จะควันหลายเด้อครับผมเนาะบ่ต้องใส่หลายแฮงเอาตามความที่เหมาะสมสำหรับเราพอใช้นะครับผมทุกท่าน เดี๋ยวจะไปทำการตัดไม้ลงเบิ่งครับผมเนาะ นี่ครับ พอเราเติมน้ำมันเชื้อเพลิงครับผมเนาะตรงนี้นะครับผมเนาะนี่ครับจะมีสัญลักษณ์บอกตรงนี้นะครับน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็จะมี น้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันเลี้ยงโซ่นะครับผมตรงนี้นะครับผม ซึ่ง เสร็จแล้วนะครับก็จะมาลองนะครับสตาร์ทเครื่องแล้วก็จะลองตัดให้เบิ่งสักต้นหนึ่งนะครับผมเนาะเพื่อรีวิวให้เบิ่งนะครับผม นี่ครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดแล้วก็ สวิตช์ดับก็อยู่ตรงนี้นะครับผมสวิตช์เปิดสวิตช์ดับก็อยู่ตรงนี้นะครับผมเปิดขึ้นมาก่อนนะครับผมเนาะ อันดับ2ครับผมเนาะเราจะเปิดโช้คนะครับผมนี่ตรงนี้นะครับ แต่เวลาเครื่องติดเราก็จะปิดโช้คไว้นะครับผมทุกท่านอ่ะมาลองเบิ่งเลยนะครับผมเนาะ มาลองรีวิวเบิ่งนะครับว่าเครื่องมันจะติดง่ายบ่ครับผม นี่ครับเอาไว้ตัดนะครับยูคาลิปตัสนะครับบริเวณ แถวนานะครับหัวไร่ปลายนาของเรานะครับก็ เพียงพอแล้วนะครับผมสำหรับเครื่อง ประมาณสัก3แรงครึ่งนะครับ ครับเครื่องค่อนข้างที่จะคมแล้วก็ตัดง่ายครับผมทุกท่าน ซึ่งอันนี้ก็เหมาะสำหรับที่จะไปตัดไม้ที่บริเวณสวนเราแล้วนะครับผมเนาะ นี่ครับ ถ้าผู้ใดชอบก็กดไลค์ให้ด้วยครับผมเนาะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวมีคลิปอื่นๆที่มีสาระผมก็จะมาลงให้ชมเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ขออนุญาตไปตัดยูคาก่อน